พิธีกรมืออาชีพมีลักษณะอย่างไร พี่มีข้อคิดนะคะว่าพิธีกรมืออาชีพนั้นจะต้องมี สาม ดีค่ะ มีดีอยู่ สาม อย่าง น้องๆคะ สิ่งแรกที่จะต้องดีก็คือบุคลิกดีค่ะ บุคลิกภาพดีมันถึงหมายถึงบุคลิกภาพภายในและภายนอก บุคลิกภาพภายนอกก็คือหน้าตานะคะ การแต่งกาย แล้วก็รูปร่างของเรา เราต้องดูแลรูปร่างให้ดูดีสมส่วนนะคะ ถ้าเราอ้วนจนเกินไปก็ถือว่าไม่ดูไม่สง่านะคะ ดูไม่เหมาะสมกับการเป็นพิธีกร เพราะฉะนั้นต้องดูแลรูปร่างให้ดี ส่วนหน้าตานั้นเราก็ต้องรู้จักแต่งหน้าแต่งตาให้พอเหมาะพอควรนะคะ ไม่มากจนเกินไป การแต่งกายก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่แต่งกายแล้วดูสะอาด ดูเรียบร้อย ดูเหมาะสมกับงานที่เราไปเป็นพิธีกรนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแพง แต่ใส่แล้วต้องดูดีมีรสนิยม ฮะ พี่ไม่ได้มีเสื้อผ้าหลายชุด แต่เราจะเลือกชุดที่ใส่แล้วดูดีนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆที่จะเป็นพิธีกรมืออาชีพต้องใส่ใจกับเสื้อผ้า เราเราต้องเลือกนะคะว่า งานนี้จะต้องแต่งตัวอย่างไร ถึงจะทำให้งานของเขานั้นดูดีดูสมบูรณ์ เชิดชูงานเขานะคะ อย่าแต่งตัวโป๊หรือว่าแต่งตัวซอมซ่อ หรือแต่งตัวที่ไม่เหมาะสมกับงาน รองเท้าก็ควรจะเลือกรองเท้าที่ เป็นแบบคัชชูนะคะ หุ้มมิดชิดให้ให้ดูสวยงาม นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องผม ผมก็ต้องดูแลนะคะ เซตให้ดีหรือเก็บรวบให้ดี ไม่ใช่ รุงรังหรือว่า ยาวเกะกะนะคะ อันนี้คือบุคลิกภาพภายนอก ส่วนบุคลิกภาพภายในนั้น คือการที่เรามีอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็มีความคิดในเชิงบวกนะคะ มองโลกในแง่ดี มีกิริยามารยาทที่ดี รู้กาลเทศะนะคะ ไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่ง เราต้องมีมารยาท ทำให้มันดูดี มีความสง่าผ่าเผยนะคะ วางตัวให้เหมาะสมนะคะ ไม่ใกล้ชิดกับผู้เข้าร่วมงานอย่างมากเกินไป หรือห่างเหินจนเกินไป วางความสัมพันธ์ให้พอดีนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่กระฉับกระเฉงคล่องแคล่วและสามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี นี่คือบุคลิกภาพภายในนะคะ นี่คือดีที่หนึ่ง คือบุคลิกภาพที่ดี ดีที่สองก็คือการสื่อสารที่ดี เราต้องมีทักษะในการพูดในที่ชุมชนที่ดีนะคะ Public Speaking นะคะ เราต้องรู้ว่าจะใช้ถ้อยคำอย่างไรถึงจะเหมาะสมกับงาน ถึงจะเหมาะสมกับกาลเทศะ ถึงจะเหมาะสมกับผู้เข้าร่วมงานนะคะ เราต้องรู้วิธีที่จะใช้น้ำเสียงที่ฟังดูแล้วนุ่มนวล ฟังดูแล้วรื่นหู ไม่ใช่เสียงแปลนจนเกินไปหรือตะคอกหรือตะโกนนะคะ อันนี้ไม่เหมาะสม เราจะต้องหัดพูดให้ชัดถ้อยชัดคำ อักขระ รอเรือ ลอลิงนะคะ ควบกล้ำ ต้องให้ชัดเจนไปฝึกมานะคะ เราต้องรู้ว่าเราจะพูดจังหวะจะโคนยังไง เว้นวรรคตรงไหนนะคะ ต้อง ต้องพูดให้ ให้ ให้มีช่วงจังหวะที่ดีด้วย และก็รวมถึง non-verbal คือกริยาท่าทางของเราต้องสอดคล้องแล้วก็เหมาะสมไปกับคำพูดหรือ เอ่อ สาระที่เราพูดนะคะ มีการ เอ่อ ผายมือนะคะ มีการผายมือ มีการ เอ่อ ทำมือทำไม้พอสมควร รวมถึงการจับไมโครโฟนที่ถูกต้องด้วยนะ นี่คือการสื่อสารดี ข้อที่สาม คือการที่เรามีไหวพริบปฏิภาณดีค่ะ พิธีกรมืออาชีพต้องมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี เป็นคนช่างสังเกต เป็นคนไวต่อความรู้สึกนะคะ เราต้องไวว่าขณะนี้ ผู้เข้าร่วมงานนั้นอึดอัด ผู้เข้าร่วมงานเริ่มหงุดหงิด เริ่มเบื่อนะคะ หรือบรรยากาศเริ่มไม่ค่อยดีนะคะ เราต้องหาวิธีที่จะแก้ไขสถานการณ์ หรือบางครั้งเกิด สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ประธานมาช้า วิทยากรมาช้า หรือไฟดับ หรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องมี ไหวพริบ มีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม นี่คือสิ่งที่พิธีกรมืออาชีพจะต้องมีคือ สาม ดี นะคะ บุคลิกดี สื่อสารดี และไหวพริบปฏิภาณดี ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ เป็นพิธีกรมืออาชีพ โดยจะต้องฝึกฝน ให้มีทักษะในการที่จะปฏิบัติตัวให้ได้ สาม ดี ซึ่งคลิปหน้าพี่จะมาบอกว่าแล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้ตัวเรานั้นเป็นพิธีกรมืออาชีพได้ครบ สาม ดี ค่ะ สวัสดีค่ะ